ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ผ่านสไลด์เลยเนาะ นะคะ ก็ขอบคุณสไลด์สวยๆนะคะ ก็ชื่อโอนะคะ อังคณามนัสสนิทเนาะก็เรียนจบพยาบาลมานะคะ ก็คือจบพยาบาลศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้านะคะ จันทบุรี แล้วก็จบพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ สงสัยอยู่แถบภาคตะวันออกนะคะ ก็เลยได้ รับหน้าที่นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Fish Oil ซีรีส์สารอาหารสำคัญในยุคปัจจุบันนะคะ ก็ หลายคนเนี่ยก็คือรู้แหละ แต่ไม่รู้ หลายคนเนี่ยทานอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าน้ำมันปลาเนี่ยดียังไง จริงไหมคะแล้วบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันต่างยังไงกับน้ำมันตับปลานะคะ วันนี้โอก็จะมาบอกเรื่องราวพวกนี้กับทุกคนนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่นะคะปึ๊บ เดี๋ยวสัก ปึ๊บ โทษนะคะเดี๋ยวขอเก็บ ปึ๊บ ก็ต่อเลยนะคะ ก็คือน้ำมันปลาเนี่ยจะเป็นเขาเรียกเขาบอกว่าเป็นน้ำมันที่สกัดจากส่วนของเนื้อหนังหัวแล้วก็หางของปลาทะเลน้ำลึก โดยเฉพาะปลาในเขตหนาวเนาะซึ่งเห็นไหมคะว่าเขาสกัดออกมาเนี่ยจากทุกส่วนของปลายกเว้นตับปลา ฉะนั้นน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาเนี่ยคือคนละส่วนกันนะคะเนาะ น้ำมันปลาเนี่ยก็คือจะมีกรดของเขาเรียกว่าโอเมก้า3เนาะเป็นมันจะมีอยู่ ในน้ำมันปลา แล้วก็สำคัญมากในทางการแพทย์ก็คือช่วยเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าไอ้เจ้าโอเมก้า3เนี่ยมันจะมี EPA กับ DHA ซึ่งพวกเราเนี่ยได้ยินกันจนคุ้นหูแหละเป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายทำไมถึงกรดไขมันโอเมก้า3ถึงจำเป็นต่อร่างกายทราบไหมคะก็เพราะว่าร่างกายเนี่ยสร้างขึ้นเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหารที่มีกรดไขมันอิ่มตัวกรดไขมันโอเมก้า3พวกนี้นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของโอเมก้า6นะคะกรดไขมันกลุ่มโอเมก้า6เนี่ยเป็นกรดไขมันที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งที่มีผลในการลดไขมันในเลือด เราพบในน้ำมันพืชหลายชนิดเนาะมันก็จะมีใน น้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันข้าวโพดในน้ำมันดอกคำฝอยแล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าน้ำมันปลาเนี่ยเขาค้นพบมา 46 ปีแล้วเนาะปีนี้เป็นปีที่ 46 เขาก็จะมีการตั้งข้อสังเกตจากชาวเอสกิโมซึ่งบริโภค พวกปลาเนี่ยเป็นหลักว่าชาวเอสกิโมเนี่ยมีการเกิดเรื่องของในโรคเส้นเลือดอุดตันเนี่ยต่ำมากรวมทั้งพบว่ามีไขมันในเลือดต่ำด้วยแล้วก็มีการเกาะกันของเกล็ดเลือดเนี่ยน้อยเขาก็เลยมาศึกษาก็เลยพบว่าเนี่ย มันคือการที่ชาวเอสกิโมเนี่ยรับประทานปลาเป็นหลัก แต่เขาก็ยังไม่ได้แบบว่า ปักใจเชื่อ 100% ก็จะมีการศึกษาเรื่องของน้ำมันปลาอีกนะคะโดยการศึกษาในเขาเรียกว่าหมู่บ้านชาวประมงที่ญี่ปุ่นเป็นเขาเรียกหมู่บ้านโบราณเนาะในปี 1980 นะก็ประมาณ 40 กว่าปีเหมือนกันนะคะเนาะ เขาก็เจองานวิจัยว่าหมู่บ้านชาวประมงเนี่ยก็รับที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็รับประทานปลาเป็นหลักเหมือนกันก็ทำให้คนในหมู่บ้านเนี้ยมีอุบัติการณ์การเกิดของโรคหลอดเลือดแล้วก็หัวใจเนี่ยต่ำกว่าคนทั่วไปการเกาะกันของเกล็ดเลือดแล้วก็ความหนืดของเลือดเนี่ยก็ต่ำกว่าเนาะ นะคะและยังพบว่าในอาหารทะเลเนี่ยมีกรดของไขมัน DHA เนี่ยในปริมาณสูงด้วยฉะนั้นเนี่ยในการศึกษาหลายๆงานวิจัยด้วยกันเนี่ยเขาก็พบข้อดีของน้ำมันปลาเนาะในเรื่องของการเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดความหนืดของเลือดเนี่ยค่ะเนาะ เขาก็จะมาศึกษาเนาะในเรื่องของปลาทะเลน้ำลึก เกิดข้อสรุปว่าอาหารทะเลเนี่ยช่วยลดความหนืดของเลือด เป็นนกลไกหนึ่งในการป้องกันหรือรักษาภาวะเส้นเลือดอุดตันนับตั้งแต่ปี 1983 เป็นต้นมานะคะน้ำมันปลาก็เริ่มเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากนะคะจนกระทั่ง10กว่าปีผ่านไปเขาก็ยังมีการศึกษาอีกแล้วก็มีการตีพิมพ์ออกมาว่าเจ้าน้ำมันปลาเนี่ยมีประสิทธิภาพในป้องกันการเกิดหลอดเลือดอุดตันหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงช่วยป้องกันโรคมะเร็งแล้วก็ข้ออักเสบอีกด้วยนะคะก็มีการศึกษาแล้วก็มีการยืนยันมาในหลายๆงานวิจัยเนาะแหล่งน้ำมันปลาในธรรมชาติที่ดีที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นปลาทะเลเนาะเป็นปลาทะเลน้ำลึกหอยนางรมแปซิฟิกแล้วก็พวกปลาหมึกปลาทะเลก็เช่นแซลมอนทูน่าซาบะซาดีนพวกนี้นะคะเนาะก็จะมีพวกปลาแมคเคอเรลพวกนี้ก็จะมีในเรื่องของกรดไขมันที่ดีในธรรมชาติเนี่ยเยอะ หลายคนเนี่ยเข้าใจว่ากินปลาแล้วไขแบบไม่อ้วนไม่มันแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในปลาก็มีไขมันนะคะซึ่งแต่มันเป็นไขมันตัวดีเนาะ ปลาทะเลที่มีน้ำมันปลามากที่สุดนะคะ หลายคนอาจจะเดาว่าแซลมอนหรือเปล่า พี่โอแซลมอนหรือเปล่านะคะ ปลาทะเลที่มีน้ำมันปลามากที่สุดก็คือปลาทูนะคะ ปลาสำลี ปลารัง แล้วก็ปลากระพงเป็นต้นนะคะ อันนี้คือเราเลือกรับประทานได้ แล้วก็เป็นปลาที่มีอยู่ในแถบบ้านเราด้วยนะคะ แต่ปลาที่จับได้ในธรรมชาติเนี่ย ในธรรมชาติจะมีกรดไขมันกลุ่มโอเมก้า3แล้ว6แล้วก็โอเมก้า6เนี่ย มันจะในสัดส่วนที่เหมาะสมเลย เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากธรรมชาติ แต่ว่าในปลาที่เขาเลี้ยงในบ่อเนี่ยจะมีปริมาณของกรดโอเมก้า6มากกว่าโอเมก้า3นะคะ ฉะนั้นถ้าเลือกได้ก็ควรที่จะรับประทานปลาที่มาจากธรรมชาติมากกว่าเนาะ เพราะว่าปลาที่เลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการเคลื่อนไหวของร่างกายหรือการจับหาอาหารเนี่ยน้อยก็จะทำให้เกิดการสะสมของไขมันเนี่ยเยอะนะคะ ถ้าเลือกได้ก็ควรที่จะเลือกรับประทานปลาในทะเลน้ำลึกมากกว่านะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของน้ำมันตับปลานะคะ น้ำมันตับปลาเนี่ยก็ตรงตัวเลยค่ะ ได้มาจากตับปลาทะเลเนาะ เป็นแหล่งของวิตามิน A นะคะ วิตามิน A เนี่ยก็ช่วยบำรุงเรื่องของสายตา บำรุงผิวพรรณเนาะ แล้วก็เป็นส่วนประกอบของมีส่วนประกอบของวิตามินดี ซึ่งช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูก แต่เจ้าสองตัวเนี้ยหากรับประทานมากเกินไปนะ อาจจะเกิดพิษการสะสมของวิตามิน A แล้วก็วิตามิน D เข้าสู่ร่างกาย ฉะนั้นควรที่จะรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะเนาะ เจ้าน้ำมันตับปลาเนี่ยเรารู้จักกันดี เพราะว่ามันสกัดจาก ตับของปลาทะเล เช่นปลาอะไร ปลาคอสนะคะ ปลาแฮลิแบต ปลาแฮริ่ง อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยเจอในบ้านเราเท่าไหร่ ซึ่งมีสารสำคัญก็คือวิตามิน A กับวิตามิน D นั่นเองเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างเทียบเลยว่าไอ้เจ้าน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาเนี่ยมันต่างกันยังไง คุณมีสารอาหารเด่นในน้ำมันปลาก็คือกรดไขมันนะคะ โอเมก้า3 โอเมก้า6 แต่ในน้ำมันตับปลาก็คือวิตามิน A กับวิตามิน D เนาะ ข้อบ่งใช้นะคะ ก็ในของน้ำมันปลาเนี่ยก็คือในเรื่องของหลอดเลือดทั้งหลายเนาะ เช่นหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดอักเสบต่างๆเนาะ แต่ว่าไอ้เจ้าน้ำมันตับปลาเนี่ยก็คือสำหรับคนที่ขาดวิตามิน A แล้วก็วิตามิน D พวกนี้นะคะเนาะ ทีนี้น้ำมันปลาเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้ใช้ในเด็กนะคะ ในเด็กเล็กเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันอาจจะทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัวช้า แล้วก็บริโภคมากกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยก็จะทำให้ หลอดเลือดเนี่ยมันแข็งตัวช้าแล้วก็ทำให้เลือดออกง่ายเนาะแล้วก็ระวังผู้ที่ใช้ยาในเรื่องของการลดความแข็งตัวของหลอดเลือดอยู่แล้วพวกนี้นะคะส่วนในน้ำมันตับปลาเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยก็คือรับประทาน เขาเรียกว่าอะไรก็คือให้รับประทานร่วมแบบให้ถ้าก็คือให้รับประทานในปริมาณที่พอเหมาะเพราะบอกแล้วว่ามันสามารถที่จะสะสมแล้วก็ทำให้เกิดพิษได้เนาะแล้วในเรื่องของวิตามิน A กับวิตามิน D เนี่ยเราหาได้ในอาหารสารอาหารอย่างอื่นก็มีนะคะเนาะ มาดูถึงน้ำมันปลามีประโยชน์มากกว่าที่เรารู้ว่าเอ๊ะ พูดมามันมีแต่เรื่องหลอดเลือดแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีคุณประโยชน์มากกว่านั้นถ้าใครอยู่ในโปรแกรมทุกคนก็จะรู้ว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงได้กินน้ำมันปลา นะคะเนาะ มาดูนะคะในเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องหลอดเลือดแหละเด่นอยู่แล้วนะคะในเรื่องของลดไขมันตัวไตรกลีเซอไรด์ลดไขระดับของไตรกลีเซอไรด์ในเลือดแล้วก็เพิ่มระดับของ HDL นะคะ HDL เนี่ยคือไขมันตัวดี มียิ่งเยอะยิ่งดีนะคะเพราะว่าไอ้เจ้า HDL หรือไขมันตัวดีเนี่ยจะพาไขมันตัวไม่ดีเนี่ยไปทำลายทิ้งที่ตับฉะนั้นจะมียิ่งเยอะยิ่งดีซึ่งเป็นไขมันที่ ไอ้เจ้าน้ำมันปลาเนี่ยมีเนาะเพราะว่ามันจะช่วยลดระดับของไตรกลีเซอไรด์ลงได้อย่างรวดเร็วนะคะเนาะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรมีประสิทธิภาพสูงกว่าพวกน้ำมันข้าวโพดแล้วก็น้ำมันดอกคำฝอยมากนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดป้องกันนะคะป้องกันการเกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดการเกาะตัวการเกิด เลือดหนืดหรือว่าเป็นลิ่มเลือดหรือว่าการไหลเวียนเลือดไม่ดีเนี่ยแล้วก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีขึ้นด้วยทำให้ลดความหนืดของผนังหลอดเลือดได้นะคะแล้วก็ยังมีการศึกษาว่าจะช่วยลดความดันโลหิตเนาะเพราะว่าเขาก็มีงานวิจัยนะคะโอ้ยโทษค่ะ มีงานวิจัยเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของการลดความดันโลหิตว่าถ้ารับประทานน้ำมันปลาเนี่ยต่อเนื่องกัน6 สัปดาห์เนี่ยก็พบว่าจะทำให้ความดันตัวบนเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ไอ้เจ้ากรด DHA ในน้ำมันปลาเนี่ยมีความจำเป็นต่อพัฒนาการของจอประสาทตา แล้วก็สมองของทารก เพราะว่าทารกเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์ DHA ได้ด้วยตัวเองต้องอาศัยจากแม่ถ้าอยู่ในครรภ์แม่ก็อาศัยจากแม่ที่รับประทานน้ำมันปลาเข้าไปแต่ถ้าอยู่ในช่วงให้นมบุตรก็อาศัยจากน้ำนมเราเนาะฉะนั้น ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรเนี่ยก็ควรที่จะได้รับปริมาณโอเมก้า3โอเมก้า6ให้ครบเพราะมีความจำเป็นต่อจอประสาทตาแล้วก็สมองของทารกนะคะโอนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ระหว่างตั้งครรภ์แล้วก็ตอนนี้ก็ให้นมบุตรอยู่เนี่ยก็รับประทานน้ำมันปลาอย่างสม่ำเสมอเนาะ แล้วก็แต่ทีเนี้ยก็จะมีข้อควรระวังเนาะสำหรับที่หญิงตั้งครรภ์เนาะเราก็จะให้รับประทานน้ำมันปลาเนี่ยก็จะให้หยุดตอนอายุครรภ์เนี่ยประมาณ7เดือนนะคะเพื่อป้องกันการเลือดออกง่ายเนาะในระหว่างคลอดพวกนี้นะคะ ทีนี้ไอ้เจ้ากรด DHA เนี่ยเขาบอกเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์สมองเซลล์ประสาทซึ่งมีผลต่อสติปัญญาหากร่างกายขาดเจ้า DHA เนี่ยเนาะก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไร สไลด์ไปเร็วตลอดนะคะ <laughs> สักครู่นะคะ นะก็ ปึ๊บ มีผลต่อเรื่องของสติปัญญาเนาะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าวันนี้เจ้าน้ำมันปลาตัวหนึ่งเนี่ยก็คือมันจะช่วยเรื่องของทำให้สมองเนี่ยรู้สึก อะไรอะผ่อนคลายนะคะเนาะแล้วก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะคะ คนในวัยทำงานเนี่ยเขาบอกว่าควรที่จะรับประทานน้ำมันปลาเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาเราทำงานเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรามีความเครียดแต่ไอ้เจ้าน้ำมันปลาที่มันมี DHA อยู่เนี่ยมันจะมีทำให้สมองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเนาะทำให้สมองเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในผู้สูงอายุเนี่ยก็จะผู้ที่แบบเหมือนเขาเรียกว่าป้องกันเรื่องของอัลไซเมอร์เนาะก็คืออาจจะมีหลงลืมความจำไม่ดีอะไรพวกนี้ค่ะนะคะเขาก็บอกมีการศึกษาเนาะทดลองในประเทศญี่ปุ่น เนาะก็คือถ้าเราทานต่อเนื่องเป็นระยะเวลา6เดือนเนี่ยก็พบว่ากลุ่มนี้ค่ะมีความสามารถในการคำนวณความสามารถในการตัดสินใจแล้วก็ ทำให้ประสิทธิภาพของผู้ป่วยเนี่ยมีอาการดีขึ้นในเรื่องของหลอดเลือดเรื่องของภาวะเสื่อมอัลไซเมอร์พวกนี้นะคะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งนะคะน้ำมันปลาเนี่ยมีส่วนมากๆนะคะในเรื่องของการชะลอวัย ทุกคนอาจจะสนใจหัวข้อนี้นะคะกินแล้วไม่แก่เนาะ ก็คือเรื่องของการชะลอวัยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าน้ำมันปลาเนี่ย จะลดการอักเสบเนาะของเขาเรียกอะไรอ่ะของข้อแล้วก็ของผิวของทุกส่วนของร่างกายเพราะโอเป็นคนหนึ่งนะคะที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสิวแบบเยอะมากเกิดการอักเสบเนาะ ทั้งใบหน้าเลยนะคะก็เนี่ยค่ะก็รับประทานน้ำมันปลานี่แหละค่ะเนาะก็จะทำให้ผิวเนี่ยดีขึ้นแล้วการอักเสบเนี่ยก็จะลดลงเนาะแล้วมันก็ตัวเรานะคะก็คือทดลองแบบใช้เองด้วยนะคะแล้วก็ยังไปดูในงานวิจัยนะคะว่าไอ้เจ้ากรดโอเมก้า3จากปลาเนี่ยซึ่งทั้ง EPA แล้วก็ DHA เนี่ยคือมันสามารถลดภาวะอักเสบในเซลล์ผ่านกลไกการต้านอนุมูลอิสระเนาะฉะนั้นเวลามันต้านอนุมูลอิสระอะค่ะคือมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถชะลอความแก่ลงได้เนาะก็ทำให้เรารู้สึกเซลล์เรายังเป็นเด็กอยู่ตลอดนะคะเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่า เจ้าโอเมก้า3เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น happy fat ก็หรือว่าเป็นกรดไขมันที่ดีเนาะก็จะทำให้อารมณ์เบิกบาน ถ้าใครเครียดนะคะรู้สึกตื้อๆเนาะก็ ลดพวกนี้ได้ทานน้ำมันปลาเนาะก็ลดภาวะซึมเศร้าได้นะคะก็ควรที่จะทานเป็นอย่างยิ่งนะคะในวัยทำงานเนาะแต่จริงๆแล้วก็ทุกวัยอะค่ะเพราะมันเป็นการป้องกันโรคนะคะเนาะแล้วที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะมันจะทำหน้าที่ยืดอายุไขของเซลล์ทำให้ลดความการเสื่อมของเซลล์อะค่ะทำให้เซลล์เราเนี่ยก็คือยังเด็กเนาะก็ไม่เสื่อมไปตามวัยนะคะ ทีนี้น้ำมันปลาที่เราใช้ก็ทุกคนถ้าอยู่ในโปรแกรม bizfit เชื่อว่าทุกคนได้ทานอยู่แล้วเพราะเป็นส่วนประกอบหลักเลยนะคะหนึ่งแหละเรารู้แล้วแหละว่าดีต่อหลอดเลือดทุกคนคงเข้าใจแล้วแหละว่าเอ๊ะทำไมอยู่ในโปรแกรมเนี่ยมันทำให้สุขภาพเราดีขึ้นบางคนอาจจะทำให้ภาวะความดันโลหิตเนี่ยดีขึ้นบางคนก็เบาหวานดีขึ้นบางคนก็ผิวดีขึ้นเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าในน้ำมันปลาของ Nutrilite เนี่ยจะมี กรดไขมันกลุ่มโอเมก้า3เนาะมีทั้ง EPA แล้วก็ DHA เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะปริมาณเนี่ยเยอะนะคะเนาะก็มี DHA เนี่ย60 มิลลิกรัมเลยแล้วก็ที่สำคัญเขาจะมีวิตามิน E ด้วยก็ ตรงนุ่มๆอะค่ะตรงเปลือกที่เขาใส่ในน้ำมันนะคะอันนั้นน่ะเป็นวิตามิน E นะคะไม่ใช่พลาสติกเนาะ <laughs> นะคะก็มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะเนาะแล้วก็ไม่ใช้วัตถุกันเสียแล้วก็ไม่ใช้วัตถุแต่งกลิ่นนะคะถ้าใครเคยเอาเข็มเจาะหรือบีบให้แตกเนาะก็จะได้กลิ่นนะคะเนาะได้กลิ่นของปลาเหมือนเรา กำลังรับประทานปลาสดๆอยู่เลยนะคะเนาะ ก็รับประทานวันละ 1-2 แคปซูลนะคะหรือว่า ตามที่เทรนเนอร์เรานะคำนวณให้นะคะก็วิธีการเก็บก็ปิดฝาให้แน่นเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะแต่ว่าเรารับประทานหมดภายใน 2-3 เดือนก็เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องได้อยู่แล้วเนาะทีนี้มาสรุปนะคะว่าช่วยเรื่องอะไรบ้างเนาะก็นั่นแหละต้านพวกอนุมูลอิสระมันก็จะทำให้เราเนี่ย สดชื่นขึ้นแก่ช้าบำรุงสุขภาพผิวผมเล็บ ถ้าใครรับประทานเป็นประจำเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยผิวลื่นผิวดีขึ้นนะคะช่วยบำรุงประสาทสมองความจำแล้วก็ความสามารถในการเรียนรู้ฉะนั้นไอ้เจ้าน้ำมันปลาเนี่ยบางทีเขาก็จะเอาไปใช้ในเด็กที่มีสมาธิสั้นนะคะเอาไปใช้ร่วมด้วยนะคะเนาะก็จะทำให้เพิ่มความสามารถในเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็ความจำช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นอันตรายแล้วก็เพิ่มไขมันตัวดีก็คือ HDL ด้วยนะคะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจวายเฉียบพลันเนาะกล้ามเนื้อหัวใจตายพวกนี้เพราะว่ามันไม่ทำให้ เลือดหนืดแล้วก็ทำให้เลือดไม่แข็งแบบ การไหลเวียนดีขึ้นนะคะเนาะช่วยรักษาความดันโลหิตสูงนะคะโดยเฉพาะใครที่มีแบบความดันโลหิตตัวบนสูงๆนะกินต่อเนื่อง6สัปดาห์นะคะรับรองนะคะก็เห็นผลชัดนะคะลดความเสี่ยงการเกิดเส้นเลือดในสมองแตกนะคะลดช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดแดงแข็งตัวเนาะก็เหล่านี้แหละค่ะที่จะทำให้ สุขภาพดีขึ้นเนาะน้ำมันปลาเม็ดเดียวเนี่ยช่วยได้หลายเรื่องเลยนะคะเนาะก็